สวัสดีครับ พบกับมัสโดกับกิจกรรมกลางแจ้งของเราในวันนี้นะครับ เรายังอยู่ในทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย เรื่องการกระโดดขาคู่และขาเดี่ยว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับมัสโดมีเพลงให้เด็กๆไปร้องและเต้นประกอบเพลงกันนะครับ เพลงนี้มีชื่อว่า Head and Shoulder ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปเต้นกันเลยครับ
Sing a song, it's a very neat song, a song that tell us all about our head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Cheeks, chin, tummy, hips, hands and elbows, elbows. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Cheeks, chin, tummy, hips, hands and elbows, elbows. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
ต่อไปนะครับมัสโดจะพาเด็กๆนะครับทำท่าการบริหารด้วยกันในวันนี้มีทั้งหมดสองท่านะครับเป็นท่ามวยไทยนั่นเองท่าแรกของเรานะครับจะเป็นท่าศอกนั่นเองนะครับการใช้ศอกเวลาการยืนนะครับเด็กๆใช้เท้าข้างใดข้างหนึ่ง นำด้านหน้านะครับแล้วกำหมัดไว้นะครับศอกของเรานะครับเราจะ ยกขึ้นนะครับใช้ข้อศอก ยกขึ้นนะครับสลับซ้ายขวา นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเลยครับ ten time one two three four five six seven eight nine ten อ่าไปแล้วนะครับท่าที่หนึ่งต่อไปท่าที่สองของเรานะครับจะใช้เข่านะครับเหมือนเดิมนะครับยกเข่าขึ้นมาสลับซ้ายขวานะครับ อ่า อ่าถ้าพร้อมแล้ว ten time ครับผม one two three four five six seven eight nine ten เรามาเข้าสู่ทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เรื่องการกระโดดขาคู่และขาเดี่ยวนะครับ วันนี้อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะครับ อ่าเป็นห่วงนะครับ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีนะครับ ใช้เป็น เศษของวัสดุของเล่นของเราก็ได้นั่นเองนะครับอ่านะครับ เราจะมาเริ่มอันแรกก่อนนะครับอ่าอันแรกเราจะไปขาคู่ นะครับ ขาคู่เราต้องชิดกันครับ ต่อไปนะครับเราจะไปขาเดี่ยว นะครับ สลับกัน คู่ เดี่ยว คู่อ่า นะครับ เดี๋ยวมัสดุจะลองทำกลับไปด้วยนะครับ เพื่อให้เด็กๆทำไปด้วยนั่นเองนะครับ อ่านะครับขาคู่ ขาเดี่ยว ขาคู่ ขาเดี่ยว ขาคู่ นะครับ โอเคนะครับเด็กๆยากไหมครับผมมัสดุนะครับอยากให้เด็กๆนะครับทำแบบนี้ประมาณสัก สามถึงห้ารอบก็ได้อยู่ที่ตัวของเด็กๆเองว่าเด็กๆจะไหวไหมเอ่ยเด็กๆยิ่งทำเยอะนะครับขาของเราก็จะมี กำลังที่แข็งแรงนั่นเองอ่าเดี๋ยวมาสโดนะครับกับ เด็กๆนะครับทำอีกสักหนึ่งรอบนะครับอ่าเด็กๆดูตัวอย่างมาสโดอีกสักหนึ่งรอบนะครับ อ่านะครับ ขาเดียวขาคู่ ขาเดียว ขาคู่ ขาเดียวนะครับก็ขาคู่อ่าคราวนี้กลับนะครับเราลองขาคู่กลับบ้างนะครับ ขาคู่ ขาเดียวขาคู่ ขาเดียวขาคู่นะครับ โอเคนะครับเด็กๆเป็นไงบ้างครับเด็กๆเด็กๆทุกคนน่าจะทำได้นะครับ ต่อไปนะครับมัสดุนะครับจะพาเด็กๆนะครับยืดกล้ามเนื้อด้วยกันนะครับท่ายืดกล้ามเนื้อของเราในวันนี้มีทั้งหมดสองท่านะครับ อ่านะครับท่าแรกของเรานะครับให้เด็กๆนะครับใช้สองมือของเรานะครับประสานกันไว้นะครับอ่า นะครับ ก้มตัวลงเยอะๆนะครับแยกเท้าออกนะครับก้มตัวลงนะครับให้อยู่ลักษณะนี้แขนตึงนะครับแล้ว แล้วค้างไว้นะครับ ten time one two three four five six seven eight nine ten นะครับต่อไปท่าที่สองของเรานะครับอ่านะครับ ให้เด็กๆยังอยู่ในท่าแยกเท้านะครับคราวนี้เราจะเอียงไปด้านซ้ายและขวานะครับโดยการประสานมือกันเหมือนเดิมนะครับ One two three four five six seven eight nine ten อ่าคราวนี้ลองสลับกับอีกข้างหนึ่งที่เรายังไม่ทำนะครับ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปนะครับเราจะมาสรุปกิจกรรมของเรากันและประโยชน์ที่เราจะได้รับในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเด็กๆได้เรียนเรื่องอะไรเอ่ยทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายเรื่องการกระโดดขาคู่และขาเดี่ยวนั่นเองนะครับประโยชน์ที่เราจะได้รับในวันนี้นะครับหนึ่งนะครับเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ ของเรานั่นเองสองนะครับทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับสามนะครับเพื่อให้เด็กๆนะครับปฏิบัติตามข้อตกลงที่เราได้ตกลงกันไว้ได้อย่างถูกต้องนั่นเอง ก่อนจบคลิปนี้นะครับมาสเตอร์โด่งนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด็กๆสวัสดีครับบ๊ายบาย